สวัสดีครับ แม็กโตโต้คาร์ครับ วันนี้จะพามาชมกับตัวของ All New Camry สองจุดศูนย์ G ปี อยู่ไหนเนี่ยฮะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีเทานะ บอกเลยว่าคัน Camry คันนี้นะครับ เป็นโฉมนะครับ จากแพลตฟอร์มของตัวของ tnga อ่า นี่เห็นไหมนิยามใหม่ของการถอยรถนะครับ สวยมากเลยนะครับ รถสีเทานะ คันนี้นะ สองจุดศูนย์ G กับตัวของ Camry นี่ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน รูปลักษณ์รูปโฉมให้มาในแนวเรื่องของความสปอร์ต และยังคงในเรื่องของความหรูหราครบครันนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมภายในนะครับ ว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ รับรองได้เลยว่าถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนปะไปดูกันครับ กระจกด้านข้างตัวนี้เป็น All Auto ทั้ง สี่ บานครบๆเลยอ่ะมาภายในนะครับ แสงเสริงสวยงามเส้นสายต่างๆ หรูหราดูดีภายใต้ของแพลตฟอร์มตัว tnga นะครับ ที่เน้นในเรื่องของความปลอดภัยจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับ ทัศนวิสัยที่ดีในเรื่องของการขับขี่นะครับมาแล้วก็มาเห็นชัดเจนเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถระดับหรูนะครับ แล้วก็ให้ในเรื่องของความสวยงามความปลอดภัยผมว่าครบครันเลยนะคันนี้แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่มีมาก็ไม่ได้ใช้งานแบบแล้วดูยุ่งยากหรือดูอะไรเลย ผมว่าจัดเรียงมาจัดอะไรมาดูสวยอีกต่างหากนะครับอ่ะพวงมาลัยจัด multifunction มาให้ครบๆนะครับ ปุ่มต่างๆ สวยงามไม่มีลอกไม่มีเลือนนะครับเรือนไมล์สวย แล้วก็ตัวของด้านหน้าก็จะมีองศาเอียงมาทางผู้ขับขี่หน่อย การปรับการใช้งานตัวนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ ระบบแบบสัมผัสนะครับ เป็นตัวของ Piano Black นะครับ แล้วก็มีเส้นสายด้วยสีเงินรอบๆเออนะครับ สวยงามจัดเลยนะครับ แล้วก็ตัวของด้านหน้าในตัวนี้นะครับ มีตัว Wireless Charge ให้ด้วยฮะ นี่นะครับ ยู เอส บี มีให้ แล้วก็ตัวของ Power Outlet จัดให้ครบๆ หัวเกียร์ก็สภาพสวยในสมัยใหม่แล้วนะนะครับ รถสมัยนี้ต้องมีแบบประมาณแบบเบรกโฮมา แล้วก็เบรกมือตัวนี้ไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับ ที่วางมือที่วางอะไรก็กว้างขวางนะครับคุณจะวางด้วยองศาท่าไหนก็ได้เออนะนั่งกันกับแฟนอ้อนเอื้อนอย่างนี้ก็ได้แต่ระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าได้ได้เบาะหนังทั่วคันนะครับมาสวยงามแบบนี้อยากให้มาลองขับ อยากให้มาลองนั่งดูนะครับ เราพาไปทดลองได้บนถนนจริงได้เลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมราคานะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ ราคาคันนี้ครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ เรทผ่อนก็อยู่แค่ประมาณ หมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับ ทักกันมาได้นะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ของเราจะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด หารถสวยๆ ไว้ใช้ หารถสวยๆ แบบคุ้มๆ ไว้ติดบ้านต้องโตออโต้คาร์นะครับ ทักกันมาได้เลยนะ คันนี้นะครับ สวยจัดเลย อู้หู สองจุดศูนย์ G